ครั้งนี้เรามาพูดแบบจัดเต็มกันหน่อยนะครับ กับเครื่องเล่นเกมพกพาที่แรงที่สุดในช่วงเวลานี้กับ asus rog ally นะครับ โดยตัวคลิปนี้นะครับจะเป็นตัวคลิปที่ผมรวบรวมมาจากสื่อต่างๆ ทั้งในฝั่งยุโรปและฝั่งเอเชียนะครับ จากบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ช่องต่างๆ ซึ่งถ้าหากใครที่อยากจะดูแบบเต็มๆ ทางผมก็จะทำการแปะลิงก์ไว้ในตัวรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ที่แล้ว ว่าทาง ASUS จะวางจำหน่ายตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี ที่ชื่อว่า asus rog ally กับตัวรุ่นที่ใช้ตัวประมวลผล เอ พี ยู ryzen z one Extreme ของทางบริษัท เอ เอ็ม ดี ออกมาให้ได้เล่นกันในวันที่ สิบสาม มิถุนายน หรือเดือนหน้าที่จะถึงนี้แล้วนะครับ ส่วนตัวรุ่นเล็กลงมาที่ใช้ เอ พี ยู รุ่น z one ปกตินะครับ ก็คาดกันไว้อยู่ที่ประมาณช่วงไตรมาสที่ สาม ของปีนี้นะครับ และเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ กับการนำเอาข้อมูลจากเว็บต่างๆ ที่ได้ทำการรีวิวและการทดสอบจากหลายๆสำนัก โดยทางผมนั้นก็จะนำมาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันในจุดที่สำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็มาเริ่มจากการออกแบบดีไซน์ตัวเครื่องของ asus rog ally ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ ว่าเขานั้นก็ลองผิดลองถูกมาหลายรูปทรงนะครับ กับตัว mock up ต่างๆ สุดท้ายก็มาลงตัวที่รูปทรงสีขาวผ่องที่ดูดุดัน อย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้ว และตัวขนาดกล่องบรรจุภัณฑ์ที่ใส่ตัวเครื่อง asus rog ally นั้น มันก็มาในรูปทรงที่เล็กกระทัดรัด พอดีกับตัวเครื่องนะครับ เมื่อเปิดตัวกล่องออกมากับสิ่งแรกที่เพื่อนๆจะเห็น ก็จะเจอเจ้าตัวเครื่อง asus rog ally เลยนะครับ ที่จะมีตัวฟิล์มพลาสติกติดแปะกันรอยหน้าจอไว้ พร้อมบอกวิธีการใช้งานเบื้องต้นที่แสนง่าย กับการเปิดสวิตช์และบอกตำแหน่งจุดของการเสียบชาร์จนั่นเอง แต่อันนี้ก็เตือนไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ตัวฝากล่องที่เปิดออกมานั้น อย่าเผลอไปทิ้งใส่ถังขยะนะครับ เพราะบริเวณด้านใต้ของตัวฝากล่องด้านหน้านั้น จะมีตัวฐานรองตัวเครื่องที่แถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะวางเครื่องเกมตัวนี้ ให้เป็นทรงตั้งดูสวยเก๋ ที่ตัวฐานรองนั้นก็มีการพิมพ์ปั๊มนูนขึ้นมาเลยนะครับ กับคำว่า อาร์ โอ จี อย่างเด่นชัด แต่ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ ว่าวัสดุตัวฐานตั้งตัวนี้ทำมาจากกระดาษรีไซเคิลนะครับ ส่วนเรื่องของตัวความแข็งแรงนั้นเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะมันค่อนข้างที่จะมีความคงทนอยู่ในระดับหนึ่ง ดังนั้นอย่าดูถูกมันไปนะครับ ว่ามันทำมาจากวัสดุที่ทำมาจากกระดาษ เพราะความแข็งแรงนั้นไม่ธรรมดาเลย และก็ตัวของแถมที่เพิ่มขึ้นมาด้วยอีกชิ้น นั่นก็คือตัวอะแดปเตอร์ที่เอาไว้ชาร์จกับตัวไฟบ้านนี่แหละครับ ซึ่งจะมีตัวกำลังไฟในการชาร์จนั้นอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ แบบชนิดหัว ยู เอส บี Type C คราวนี้เราก็มาดูรูปทรงภายนอกกันหน่อยนะครับ ถ้าหากมองด้วยตาเปล่าๆนั้น เพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่าการออกแบบนั้นก็จะเป็นทรงเหลี่ยมๆ ซึ่งจะแตกต่างกับการออกแบบของเครื่องเล่นเกมพกพาเจ้าตลาดของสาย พี ซี ที่เปิดตัวมาก่อนหน้านั้นอย่าง Aya Neo ที่ตัวรูปทรงนั้นค่อนข้างจะมีความโค้งมน หรือจะเป็น Steam Deck ก็ตามนะครับ ซึ่งการออกแบบรูปทรงของ asus rog ally ตัวนี้นะครับ มันก็บ่งบอกถึงตัวสัญลักษณ์ของตัวแบรนด์สินค้าได้เป็นอย่างดี เพราะถ้าหากใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของผลิตภัณฑ์ ASUS ในกลุ่มของ อาร์ โอ จี มาก่อนแล้วด้วย เพียงแค่เห็นตัวเครื่องเล่นเกมตัวนี้วางไว้เฉยๆ ก็อาจจะบอกได้เลย โดยไม่ต้องเห็นโลโก้ ด้วยการออกแบบเป็นแนวเส้น ให้เห็นเด่นชัด พร้อมการเข้ามุมแบบเหลี่ยมๆ สไตล์ อาร์ โอ จี แต่ก็อาจจะแปลกใจที่ตัวเครื่องเล่นเกมตัวนี้ ดันใช้โทนสีขาวนวลแทนนะครับ แทนที่จะเป็นสีดำ แต่ก็ขอบอกเลยว่าตัวจริงนั้น สีขาวก็สวยไม่แพ้สีดำเช่นกัน ก่อนจะไปดูการทำงานหรือว่าการทดสอบกับการเล่นเกมระดับที่เป็น A นั้น เรามาดูสเปคบางส่วนของตัว asus rog ally กันก่อนนะครับ ก็อย่างเช่นตัวหน้าจอที่เป็นแบบชนิดจอ ไอ พี เอส นะครับ ไม่ได้เป็นแบบ โอ แอล อี ดี และก็มีขนาดตัวหน้าจอ เจ็ด นิ้ว อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ที่มาด้วยความละเอียดระดับ Full เอช ดี แถมที่พิเศษกว่านั้นก็คือมีอัตราการ refresh ของตัวหน้าจอสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ก็เรียกว่าเหนือกว่าเครื่องเล่นเกม Steam Deck ที่รันได้สูงสุดเพียงแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ส่วนค่า Response Time นะครับ กับการตอบสนองของตัวภาพนั้น ก็อยู่ที่ เจ็ด millisec แถมก็มาพร้อมด้วยตัวเทคโนโลยีการป้องกันการฉีกขาดของตัวภาพขณะเล่นเกม อย่าง เอ เอ็ม ดี FreeSync ระดับพรีเมียมเลยนะครับ ต่อมาก็มากันที่รายละเอียดของการแสดงสีสันของหน้าจอแบบชนิด ไอ พี เอส ตัวนี้กันหน่อยนะครับ ที่หากใช้ตัวเครื่องมือ calibrate ในการเทียบวัดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นตัวเลขของมาตรฐานทั้ง สาม แบบที่อยู่บนหน้าจอตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ เอส อาร์ จี บี ที่ทำได้ถึง เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Adobe อาร์ จี บี หกสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และก็ ดี ซี ไอ พี สาม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวจุดเด่นนั้นต้องยกให้กับสาย Entertainment เลยนะครับ กับตัวค่าสี เอส อาร์ จี บี นะครับ ถึงตัวเครื่องมือวัดที่วัดออกมาได้นั้น จะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงมากเลยทีเดียว ดังนั้นมันจึงช่วยยกระดับของการเล่นเกมให้มีตัวภาพที่มีสีสัน ในการเล่นเกมนั้นดูสดใส และมีความคมชัดมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวประเภทของตัวจอนั้น ก็ได้ใช้ตัวมาตรฐานของ Gorilla ดี เอ็กซ์ ซี เลยทีเดียว ที่มันมีความแข็งแรงทนทาน กับตัวรอยขีดข่วนที่สูงขึ้น แถมยังช่วยลดการสะท้อนของตัวกระจกหน้าจอได้ดีอีกด้วยนะครับ และเรื่องของตัวความสว่างของตัวหน้าจอนั้น มันเร่งได้สูงสุดถึง ห้าร้อย นิตเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากใครเป็นเกมเมอร์สายพกพาที่ชอบเล่นนอกสถานที่นั้น การเล่นในตัวสภาพแวดล้อมที่อยู่นอกสถานที่ หรือตัวกลางแดดจ้าๆนั้น มันก็ทำได้ดีกว่า ถ้าหากจะไปเทียบกับเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch โอ แอล อี ดี และ Steam Deck ที่มีค่าความสว่างอยู่ที่ สี่ร้อย นิต แต่ก็ยังมีจุดน่าสังเกตอีกจุดนะครับ ก็คือขนาดหน้าจอ เจ็ด นิ้วของ asus rog ally ตัวนี้นะครับ มีแถบกรอบสีดำครอบอยู่นะครับ มันจึงทำให้มองได้ว่าการออกแบบของตรงบริเวณหน้าจอนั้น ยังเป็นแบบมีขอบหรือยังไม่ไร้ขอบนั่นเอง ต่อมาก็มาดูในเรื่องของการวาง layout ปุ่มกดนะครับ ของ rog ally ตัวนี้ที่จะเหมือนกับตัว controller ของ Xbox แต่ที่พิเศษก็คือจะมีตัวปุ่มกดพิเศษที่มีเพิ่มขึ้นทั้งด้านซ้ายและด้านขวากับการเรียกใช้เมนูคำสั่งต่างๆนะครับ แถมตัวก้านโยกจอยอนาล็อกนั้น ก็สามารถที่จะเป็น cursor ก็สามารถที่จะใช้เป็นตัว cursor ในการใช้งานกับโหมดเดสก์ท็อปได้ด้วยนะครับ และก็ตัวเทคโนโลยีลำโพงคู่หน้าทั้งด้านซ้ายและทางด้านขวาของจอนั้น มันก็มาพร้อมด้วยเทคโนโลยีลดเสียงรบกวนแบบ เอ ไอ สองทิศทางนะครับ และก็รองรับตัวระบบ Dolby Atmos และตัวปุ่มกด A B X Y ที่ทาง asus rog ally ได้ออกแบบมานั้น มันจะมีการสัมผัสและให้ความรู้สึกในการกดที่นุ่มนวลมากขึ้นนะครับ และยืดหยุ่นมากกว่าปกติเมื่อกดลงไป ดังนั้นในเรื่องของตัวเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กต่างๆ ที่หากจะเอาไปเทียบกับตัวจอย controller ของตัว Xbox ที่เป็น Official ของทาง Microsoft นั้น ปุ่มกดในตำแหน่งนี้ของ asus rog ally จะมีตัวเสียงรบกวนที่เบาลงอย่างแน่นอน และตัวด้ามจับด้านล่างทั้งสองข้างนะครับ ที่เหมือนจะเป็นตัวขอบตัดพื้นผิวสามเหลี่ยม และก็มีตัวโลโก้ R O G อยู่นั้น ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความสวยเก๋เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มันได้เพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการลื่นเพิ่มเติม ในการเกาะอุ้งมือผู้เล่นให้มากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นมันจึงให้การจับถือที่มั่นคงมากกว่าปกติ ต่อไปเรามาดูปุ่มกดควบคุมและก็ช่องต่อต่างๆของ rog ally ตัวนี้กันนะครับ โดยที่ตัวช่องต่อต่างๆนั้น จะอยู่ในบริเวณด้านบนของตัวเครื่อง หากเราเลียงจากซ้ายไปขวา ก็จะมีตัวช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มอมอ ช่องเสียบตัวการ์ด micro เอส ดี ที่เป็นมาตรฐานสูงเลยนะครับ นั่นก็คือ ยู เอช เอส ทู ช่อง ยู เอส บี สามจุดสอง Gen ทู ที่เป็นแบบ Type C รวมถึงตัวพอร์ตที่รองรับ DisplayPort หนึ่งจุดสี่ ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวช่องเชื่อมต่อตรงส่วนนี้แหละครับ มันจะสามารถเชื่อมต่อกับตัว R O G X G Mobile เป็นตัวการ์ดจอแยกของทาง ASUS ที่เป็นอุปกรณ์เสริมขาแยกออกมาได้ ไปก็จะเป็นปุ่มเพิ่มและลดระดับเสียง ไฟแสดงสถานะของตัวแบตเตอรี่ และไฟแสดงสถานะของตัว power ในการเสียบชาร์จ ปิดท้ายด้วยตัวปุ่มกดเปิดปิด power on off นั่นเอง และลืมอะไรไปหรือเปล่านะครับ ที่ขาดไม่ได้บริเวณด้านบนนี้ มันก็ต้องเป็นตัวปุ่มกดและ trigger ซึ่งตำแหน่งปุ่มกดทั้ง สี่ ปุ่มนี้นะครับ ใครที่มาจากสายคอนโซล หากอยู่ๆมาจับใช้งานปุ่มกดนี้เลย ก็อาจจะรู้สึกถึงตัวปุ่มกดนั้นที่ดูเล็กไปหน่อย และก็อาจจะทำให้การกดนั้นมีการกดไปผิดปุ่มได้นะครับ ก็อาจจะต้องปรับความคุ้นชินกันสักระยะ แต่เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ ว่าตัวช่องระบายอากาศทั้งสองฝั่งมันดันอยู่ใกล้กับตัวปุ่มกด อาร์ บี อาร์ ที และก็ แอล บี แอล ที หรือตัวปุ่ม power มากไปหน่อยนะครับ ถ้าหากตัวเครื่องเล่นเกมตัวนี้มีการทำงานที่หนักๆ ก็อาจจะต้องสัมผัสเจอลมร้อนในส่วนนี้ได้ ก็จะแตกต่างกับเครื่องเล่นเกมอย่าง Nintendo Switch ที่ออกแบบในตัวช่องระบายอากาศนั้น อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า แต่ผมลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับว่าตัวปุ่ม power นั้น มีตัวสแกนจดจำลายนิ้วมือในการเปิดปิดใช้งานไว้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่ามันมีความล้ำไปอีกขั้นเหมือนกัน ส่วนการออกแบบบริเวณด้านหลังก็ยังคงรวมองค์ประกอบในแบบฉบับของ ROG อย่างเช่นการออกแบบแบบแนว one cut ที่มีความเอียงอยู่ระดับ สี่สิบห้า องศา พร้อมด้วยตัวช่องระบายอากาศที่โดนเจาะอยู่ในรูปของดวงตา โลโก้ อาร์ โอ จี และที่ขาดไม่ได้กับตัวปุ่มกดพิเศษบริเวณด้านหลังนี้นะครับ นั่นก็คือปุ่มมาโค เอ็ม วัน และ เอ็ม ทู ที่เรานั้นสามารถทำการ mapping ปุ่มกดได้อย่างอิสระ โดยถ้าหากวางนิ้วมือลงไปนะครับ ตำแหน่งในการจับก็จะอยู่ในตำแหน่งของนิ้วกลางด้านซ้าย และก็ด้านขวา แถมการออกแบบนั้นก็ตรงตามหลักสรีรศาสตร์ของการจับถือใช้งาน แม้แต่ผู้หญิงที่มีฝ่ามือที่เล็กก็สามารถจับถือได้อย่างมั่นคงนะครับ และตัวปุ่มจอยสติ๊กซ้ายและขวานั้นก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่าย แถมมีไฟ อาร์ จี บี วงรอบเพิ่มสีสันเข้ามาด้วยอีก คราวนี้เรามาดูการถอดฝาหลังของตัว rog ally ตัวนี้กันนะครับ ที่การถอดแยกชิ้นส่วนนั้นค่อนข้างทำได้ง่ายมาก เพียงแค่ขันถอดตัวสกรูทั้งสี่ตัวออกนะครับ แล้วก็คลายสกรูสองตัวตรงกลาง ตัวฝาครอบด้านหลังนั้นก็จะถอดออกได้อย่างง่าย และเพื่อนๆก็อาจจะงงว่าเราจะถอดฝาหลังของตัว rog ally เพื่ออะไร นั่นก็เพราะสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มความจุของตัว เอส เอส ดี ให้มีความจุที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ โดยถ้าคนที่อยากจะอัปเกรด แล้วก็จะเจอตัวฟลอยด์สีดำที่ปิดทับไว้อยู่ ถ้าทำการดึงออกนั้นก็จะเห็นตัว เอส เอส ดี ตัวที่แถมมากับตัวเครื่อง ที่มีความจุอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ซึ่งมันจะมีขนาดเล็กกว่า เอส เอส ดี ไซส์ตัวปกติทั่วๆไป ส่วนเพื่อนๆคนที่สงสัยว่าถอดถึงขนาดนี้ การรับประกันตัวเครื่องนั้นจะหมดไปหรือเปล่า อันนี้ก็บอกไว้เลยนะครับ ว่าไม่มีปัญหากับการรับประกัน กับการเปิดฝาเครื่องเพื่อทำการอัปเกรด เอส เอส ดี แต่ก็อย่าเผลอไปซนยุ่งส่วนอื่นแล้วกันนะครับ คราวนี้เรามาดูระบบการกระจายความร้อนของตัว ROG Intelligent Cooling นะครับ ที่ได้นำมาใช้ในตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้ ที่มันค่อนข้างจะมีความแตกต่างกับตัวการกระจายความร้อนแบบพัดลมเดี่ยว ของตัวเครื่องเล่นเกมพกพาที่อยู่ในท้องตลาดนะครับ เพราะทาง ASUS นั้นได้ใช้ตัวระบบกระจายความร้อนแบบพัดลมคู่ มันจึงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการระบายความร้อนทำให้รอบของตัวพัดลมนั้นไม่ต้องมีรอบหมุนที่สูงมาก ดังนั้นมันจึงมีเสียงรบกวนที่ต่ำมาก แถมก็ยังมีตัวช่องรูระบายกระจายความร้อนหลายจุด แม้แต่บริเวณฝาหลังก็มีอยู่เช่นกัน คราวนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่แถมมาอีกตัวนะครับ นั่นก็คือตัวชาร์จที่เป็นแบบ ยู เอส บี Type C ที่สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ถึง หกสิบห้า วัตต์ ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า กรัม ในขณะที่ตัวเครื่องเล่นเกมพกพา ASUS rog Ally นั้น จะอยู่ที่ หกร้อยสิบ กรัม ซึ่งถ้าหากไปเทียบกับเครื่องเล่นเกมอย่าง Steam Deck ที่มีน้ำหนักอยู่ที่ หกร้อยหกสิบหก กรัม ก็ถือว่ามีน้ำหนักที่เบามากกว่า เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตัวความกว้างของตัว ASUS rog Ally นั้น จะมีช่วงความกว้างที่แคบลงมา มันจึงทำให้การ control กดปุ่มบังคับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่ม A B X Y นั้น กดได้ง่ายมากขึ้นกว่า Steam Deck ส่วนบริเวณด้านหลังปุ่มพิเศษนั้น ทาง rog Ally มีมาให้ด้วยกัน สอง ปุ่ม แต่ทาง Steam Deck มีให้มาถึง สี่ ปุ่ม ส่วนตัวตำแหน่งของตัวช่องระบายอากาศความร้อนทาง rog Ally มีจุดระบายความร้อนที่มากกว่า Steam Deck และตัวปุ่มกด L B L T หรือ R B R T นะครับ ที่เป็น trigger นั้น ทางตัวของเครื่อง Steam Deck จะมีรูปทรงที่คล้ายกับตัว Joy Controller ของ Xbox มากกว่า ASUS rog Ally คราวนี้เรามาดูตัวแอปพลิเคชันการทำงานของเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้กันหน่อยนะครับ ที่ทาง ASUS ก็เลือกใช้ Armoury Crate เอส อี ที่หากใครเป็นแฟนๆโน้ตบุ๊กค่าย ASUS Gaming นั้น ก็คงคุ้นเคยกันแล้วนะครับ เพราะเจ้าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้จะคอยเป็นตัวควบคุมหรือการปรับแต่ง ก็อย่างเช่นการรวบรวมตัว Library Collection ตัวเกมต่างๆ การอัปเดตตัวซอฟต์แวร์ การตั้งค่า map ปุ่มกด หรือจะเป็นการตั้งค่า Dead Zone ของตัวก้านอนาล็อกทั้งสองฝั่งนะครับ และก็รวมไปถึงการกำหนดความแรงการสั่นสะเทือนของตัวมอเตอร์ ก็เรียกว่าการควบคุมการทำงานต่างๆของ ASUS rog Ally ก็จะใช้ Armoury Crate เอส อี ตัวนี้ในการ control นะครับ ส่วนตัวพื้นที่ความจุที่เริ่มต้นให้มานั้น ก็จะมีเหลือให้ใช้งานอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก กิกะไบต์ ก็เรียกว่าตัวระบบได้ดึงไปใช้ถึง สี่สิบ กิกเลยทีเดียวนะครับ มันจึงทำให้การติดตั้งตัวเกมระดับ Triple A น่าจะได้เพียงระดับ สี่ถึงห้า เกมเท่านั้น แต่ถ้าหากเพื่อนๆใส่ตัวการ์ด Micro เอส ดี เสริมนะครับ มันก็จะสามารถย้ายไฟล์มีเดียตัวเกมเหล่านั้นไปเก็บไว้ที่อื่นได้เช่นกัน ส่วนตัวแพลตฟอร์มที่ติดมาให้เลยนั้นก็จะมีตัว Xbox Game Pass Steam อี เอ Epic Game Ubisoft และก็ จี โอ จี Galaxy แต่ใครที่เป็นแฟนๆค่าย Activision Blizzard นั้นก็ไม่ต้องไปเสียใจนะครับ ที่ไม่มีตัว Battle dot net ติดมาให้ แต่ก็สามารถดาวน์โหลดติดตั้งเพิ่มเติมได้ในเครื่อง ASUS rog Ally ตัวนี้นะครับ ดังนั้นตัวความยืดหยุ่นของตัวซอฟต์แวร์ หรือตัวแอปพลิเคชันที่จะติดตั้งเสริมนั้น ก็จะมีมากกว่าเครื่องเล่นเกม Steam Deck ที่เปิดเครื่องมาก็จะเป็นตัว Steam โอ เอส เลย แต่หากจะใช้ Windows ก็ต้องทำการติดตั้งใหม่ หรือถ้าใครบอกว่าทาง ASUS rog Ally นั้น ให้ตัวซอฟต์แวร์ยังไม่จุใจสำหรับสาย custom ปรับนู่นปรับนี่นะครับ ก็สามารถติดตั้งซอฟต์แวร์การจัดการด้านภาพกราฟิกของทาง เอ เอ็ม ดี อย่าง เอ เอ็ม ดี Adrenalin Edition แยกต่างหากก็ได้อีกเช่นกันนะครับ ส่วนตัวโหมดการทำงานต่างๆนั้นทาง ASUS ก็มีให้เลือกกันอยู่ที่ประมาณ สาม โหมดนะครับ ก็คือโหมดที่เงียบที่สุดก็คือจะกินพลังงานเพียงแค่ เก้า วัตต์ โหมดประสิทธิภาพจะกินพลังงานเพิ่มขึ้นมา สิบห้า วัตต์ และก็ตัวโหมดความเร็วสูงสุดกับตัวโหมด Extreme นั้นก็จะกินพลังงานถึง ยี่สิบห้า วัตต์ การใช้พลังงานของโหมดหลังสุดนี้ก็คือตัว Extreme นั้นจะเพิ่มขึ้นถึง สามสิบ วัตต์ได้ก็หลังจากการเชื่อมต่อกับแหล่งจ่ายไฟ เอ ซี ภายนอกนะครับ คราวนี้เรามาดูการทดสอบการเล่นเกมกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับตัวเกมระดับที่เป็น A โดยไม่ขอแนะนำในการใช้โหมดเงียบสุดหรือต่ำสุดนะครับ เพราะตัวคุณภาพของภาพเป็นตัว frame rate ที่ออกมานั้น มันดูแย่มากจริงๆ โดยตัวเกมที่หยิบมาทำการทดสอบนั้น ก็คือเกมตัว Dead Space ตัวภาคล่าสุดที่มาทำการ remaster ใหม่นั่นเอง โดยการ config ตัวภาพกราฟิกในโหมดที่ต่ำสุดก็คือ low เลยนะครับ แต่เราได้เลือกใช้การทำงานของตัวเครื่องในโหมด Extreme ก็คือโหมดความเร็วสูงสุด ซึ่งอัตราตัว frame rate ที่วัดได้นั้นก็ทำได้ถึง สี่สิบหก frame rate ต่อวินาที แต่ในบางฉากที่ไม่ได้มีตัวละครที่มาก ก็อาจจะเพิ่มได้สูงถึง ห้าสิบแปด frame rate ต่อวินาทีเลยนะครับ แต่ถ้าหากเราลองปรับตัวคุณภาพของตัวเกมนั้น ให้สูงขึ้นมาอยู่ที่ระดับปานกลาง ประสิทธิภาพของตัว frame rate ก็จะลดลงมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เฟรมต่อวินาที และในบางช่วงก็อาจจะเกิดอาการ frame rate ตกเป็นครั้งคราวนะครับ อย่างในตัวฉากการต่อสู้ แต่มันก็แลกมาด้วยความสวยงามของตัวภาพที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ถ้าหากอยากจะลองประหยัดพลังงานของตัวเครื่องให้มากขึ้นนะครับ กับตัวโหมดเน้นประสิทธิภาพ โดยทำการปรับตัวภาพเกมนั้นให้เป็นแบบระดับ low ตัว frame rate ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ ดังนั้นมันก็พอจะสรุปได้เลยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะได้ประสบการณ์การเล่นเกมระดับที่เป็น A ที่แบบราบรื่นนั้น ก็ยังคงแนะนำให้ใช้โหมดตัวความเร็วสูงสุด ก็คือตัว Extreme Mode นั่นเอง และนี่ก็คือตัวรายชื่อตัวเกมต่างๆ ที่ได้ทำการทดสอบนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเกมระดับที่เป็น A ทั้งนั้น ซึ่งถ้าหากปรับอยู่ในโหมดตัว Extreme นะครับ ก็คือโหมดประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย แต่ปรับตัวภาพกราฟิกในตัวเกมให้เป็นแบบ Low ด้วยตัวความละเอียดระดับ Full เอช ดี เพื่อนๆก็จะได้ตัว frame rate อยู่ในช่วงประมาณ สี่สิบ ถึง หกสิบ เฟรม ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับ และก็ตัวเสียงพัดลมของตัว asus rog ally นี้ที่ได้ทำงานในตัวโหมด Extreme นั้น มันจะดังจนรบกวนคนรอบข้างหรือเปล่า เมื่อใช้เครื่องมือวัดความดังที่หน่วยเป็นเดซิเบลนั้น กับการเล่นตัวเกม Dead Space Remaster ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ สี่สิบหก ถึง สี่สิบเจ็ด เดซิเบลนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าเสียงระดับนี้ดังระดับไหน ก็ประมาณว่าถ้าหากมีเพื่อนนั่งข้างๆ จะนินทาใครสักคน เราก็ได้ยินแบบปกตินะครับ ไม่ได้เกิดความรำคาญ เหมือนกับการตะโกน และถ้าหากไปเทียบกับเครื่องเล่นเกม Steam Deck ล่ะครับ การทำงานของตัวเสียงพัดลมนั้น มันก็ดังถึงประมาณ ห้าสิบ เดซิเบลเลย และส่วนเรื่องของตัวอุณหภูมิ มันจะร้อนขนาดไหน เมื่อทำงานในโหมด Extreme สูงสุด ผลลัพธ์ก็ออกมาตามตารางนี้เลย ซึ่งเฉลี่ยเฉลี่ยก็อยู่ที่ สาม สิบห้า ถึง ห้าสิบสอง องศา และในตัวตารางทดสอบนี้เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ ว่าตัวระยะเวลาในการเล่นโหมด Extreme สูงสุดนั้น การใช้งาน asus rog ally เล่นเกมระดับที่เป็น A มันก็ยืนระยะได้อยู่ที่แค่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น ก็ถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังเลยทีเดียว แต่ถ้าหากเพื่อนๆปรับโหมดลงมาให้เป็นแบบเน้นประสิทธิภาพ ในการเล่นตัวเกมระดับที่เป็น A ก็จะอยู่ได้เกือบๆสองชั่วโมงนะครับ แต่มันก็จะแลกมากับตัว frame rate ที่ต่ำกว่า สามสิบ เฟรม หรือถ้าใครที่ปรับมาอยู่ในโหมดเงียบ หรือว่าประสิทธิภาพที่ต่ำสุดเลยนะครับ ที่เน้นเล่นพวกเกมออนไลน์ หรือว่าจะเป็นเกม ทู ดี ซึ่งมันไม่ได้ใช้การประมวลผลที่สูงมาก ก็จะอยู่ได้นานถึง สี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว คราวนี้เรามาดูการใช้งานตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ ที่จะทำให้กระเป๋าเงินของเพื่อนๆนั้น ฉีกเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม นั่นก็คือการต่ออุปกรณ์เสริม อย่างตัวการ์ดจอภายนอก เอ็กซ์ จี Mobile กับช่วงเวลา Pro Time ตามสโลแกนของ rog ally โดยเจ้า เอ็กซ์ จี Mobile อุปกรณ์พกพาตัวนี้นะครับ มันสามารถอัปเกรดได้สูงสุดถึง อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ในฝั่งของแล็ปท็อปได้เลย ก็คงจะบอกว่ามันสามารถเล่นเกมระดับที่เป็น A ที่มีความละเอียดที่สูงขึ้นมากกว่าเดิม ถึงระดับ ทู เค ได้เลยทีเดียว แถมเพื่อนๆก็ยังได้ตัวพอร์ตต่างๆ เพิ่มมาอย่างครบครัน และทันสมัย ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง DisplayPort หนึ่งจุดสี่ พอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง ถึง สี่ พอร์ต แล้วก็พอร์ตตัว LAN Ethernet นะครับ โดยการเสียบใช้งานนั้นก็ง่ายมาก หลังจากเชื่อมต่อเจ้าตัว เอ็กซ์ จี Mobile เข้ากับตัวแหล่งจ่ายไฟ และก็ต่อเข้ากับตัวจอภาพภายนอกแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟที่หัวปลั๊กนั้นจะเปลี่ยนจากสีขาวกลายเป็นสีแดง และตัวแอปพลิเคชัน Armoury Crate ก็จะปรากฏหน้าต่างให้เราทำการกดโอเค โดยจะใช้เวลาประมาณ สิบ วินาที เพื่อนๆก็สามารถที่จะพร้อมเล่นตัวเกมระดับที่เป็น A ที่มีตัวคุณภาพของตัวภาพที่สูงขึ้น แต่เมื่อหากเลิกจากการใช้งานนั้น อยู่ๆจะมาถอดปลั๊กเลยแบบนั้นมันไม่ได้นะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องกดคลิกที่ตัวแอปพลิเคชันของ Armoury Crate ปิดการใช้งานก่อนด้วย และตัวไฟที่ตัวปลั๊กนั้นก็จะเปลี่ยนกลับเป็นสีขาวเหมือนเดิม และถ้าหากไม่ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนแบบนี้ ตัว rog ally ก็อาจจะมีการรีเซ็ตตัวหน้าจอ และเมื่อทำการทดสอบเล่นตัวเกมอย่าง God of War ในการใช้ตัวการ์ดจอแยกออกมากับตัว เอ็กซ์ จี Mobile สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นั้น ผลก็ออกมาแบบอย่างชัดเจนเลยนะครับ กับตัวภาพระดับ ทู เค ที่ได้ทำการปรับ config ตัวเกมนั้นให้แสดงผลแบบสูงสุดเลยนะครับ ตัว frame rate ก็พุ่งไปถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เฟรมเลยทีเดียว ซึ่งก็มีความแตกต่างกับการเล่นเกมตัวนี้โดยไม่ใช้ตัวการ์ดจอแยกอย่างมากเลยทีเดียว ส่วนความร้อนของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ทั้งสองนั้น ก็มีตัวอุณหภูมิที่ไม่ได้สูงเกิน หกสิบ องศานะครับ ดังนั้นผมจึงสรุปได้เลยว่าเครื่องเล่นเกมพกพา asus rog ally ตัวนี้นะครับ มันเหมาะกับเกมเมอร์แทบจะทุกระดับ ที่ต้องการความสะดวกสบายในการเล่นได้ทุกที่ ทุกเวลา หากไม่พอใจกับคุณภาพกราฟิกที่ได้ ก็สามารถอัปเกรดใช้การ์ดจอแยกได้ด้วย หรือแม้กระทั่งการอัปเกรดความจุเครื่องภายใน ก็สามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างง่าย แต่ข้อเสียที่มองเห็นเลยนะครับ มันก็คงจะเป็นเรื่องของการใช้งานในโหมดพกพา ตัวโหมดประสิทธิภาพสูงสุด ที่ยืนระยะเวลาได้เพียงแค่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมากจริงๆ และนี่ก็เป็นข้อมูลของเครื่องเล่นเกม asus rog ally นะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกับเกมเมอร์ชาวไทย เพื่อที่จะใช้พิจารณาในการประกอบการซื้อ และถ้าหากมีข้อสงสัยส่วน ใดก็เข้ามาสอบถามหรือแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ
Say hello to R O G Ally, a new type of handheld that can play the same triple A games in ten eighty p.
แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
All your games on one device wherever you go.